แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับนนท์และก็พี่ภูมิค่ะ
ดึกๆแบบนี้นะครับคึกคักกันหน่อยครับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้เราก็จะมาเมาส์กันนะครับสารพันปัญหาของคุณผู้ชายนั่นเองแล้วก็ขอจำข้ามนิดนึงด้วยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสาวประเภท2ด้วยครับเพราะว่าเรื่องของสุภาพนี่ไม่ว่าจะเป็นเพศใดเราก็ต้องใส่ใจครับ
แน่นอนค่ะ คืนนี้นะคะ คุณหมอยูโรของเราจะมาประจำการ แล้วก็ไขทุกปัญหาข้องใจเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของสาวประเภท2นะคะ กับต่อมลูกหมากค่ะ เกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
แต่ในรายนี้ตัดลูกอัณฑะไปแล้ว เพราะนั้นต่อมลูกหมากพอขาดฮอร์โมนเพศชายไปเลี้ยง มันก็จะฝ่อลงฝ่อลง ยิ่งกินเอสโตรเจนอยู่ก็จะบล็อกการโตของต่อมลูกหมากตลอดไป
ค่ะ
แต่ถามว่าป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากไหม
ป้องกันไหมคะ
ป้องกันไม่ได้
สมมุติว่าตื่นเช้าขึ้นมาวันพรุ่งนี้แฟนบอกว่าเนี่ยท้องเกมจะทำไงครับ
ทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้โห
ยแมน
ยืดอกรับ
อันนี้ก็แมน
ช่วงรักเลือกได้
วันนี้รักเลือกได้ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชุมนุมเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใคร นั่นก็คือชุมนุมยุวประกันภัย ของโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงครับ น้องๆกลุ่มนี้รวมกลุ่มสืบค้นข้อมูลเพื่อบอกต่อความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการประกันภัยไปสู่ครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดให้ตระหนักและทราบถึงประโยชน์ของการประกันภัย รวมถึงการเรียกร้องสิทธิ์อย่างถูกต้อง ครบถ้วนตามกรมธรรม์ประกันภัยด้วยนะครับ
อยากถามน้องๆว่าถ้าสมมุติว่าเราตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นพ่อแม่วัยใส คือวัยเรียนแบบนี้แต่มีลูก
คือท้อง
พบว่าตัวเองท้องเนี่ยนะคะ จะมีวิธีการจัดการเรื่องนี้ยังไง
ชีวิตสาววัยใสของฉันต้องมาสะดุดกลายเป็นคุณแม่วัยใสไปซะแล้วอ่ะ เฮ้ยปรึกษาแฟนดีกว่า
อ้าวมิวทำไมมานั่งกุ้มใจอะไรคนเดียวเนี่ย มีอะไรอ่ะ
เรามีเรื่องจะบอกอ่ะ คือ เรา โอ๊ยเราบอกไม่ได้แน่ๆเลยถ้าบอกไปนะเขาจะช่วยแก้ปัญหาเราได้ไหม โอ๊ยจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี หรือว่า เราปรึกษาคุณพ่อดีกว่าคุณพ่อต้องช่วยเราแก้ปัญหาได้แน่ๆ
ว่าไงล่ะลูกมานั่งเหงาอยู่คนเดียวมีอะไรอ่ะปรึกษาพ่อได้
คือหนูทำผิดพลาดไปแล้วค่ะคุณพ่อ หนูขอโทษ หนู เอ้าโอ๊ยนี่เราหลับไปเหรอเนี่ย สงสัยเราคงจะอ้วนก็เลยเก็บไปฝันว่าตัวเองท้อง ถ้าเกิดว่าเราท้องขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะจัดการกับตัวเองยังไงดีนะ
สมมุติว่าตื่นเช้าขึ้นมาวันพรุ่งนี้ แฟนบอกว่าเนี่ยท้อง เกมจะทำไงครับ ไล่ step เลย
ดีใจครับ
ดีใจครับผม
ดีใจก่อน
ว่าทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ
โอ้
โห ยืดอกรับ
อันนี้ก็แมนก็เอ้ยโอเคคือเราไม่มีถูกไม่มีผิดนะเพราะว่านี่คือความรู้สึกไง
ค่ะนึกถึงใครเป็นคนแรกหรืออยากจะบอกเรื่องนี้กับใครหรืออยากจะปรึกษาว่าเนี่ยมีลูกแล้วอะกับใครคะ
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่ก่อนเลยพ่อแม่เราหรือพ่อแม่ฝ่ายหญิง
ก็น่าจะปรึกษาทั้งคู่นะครับ
รู้สึกไม่ดีใจ
กลัวอะไร
มีปัญหาค่ะอาจจะมีทางครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่อาจจะเสียใจ
ใช่ค่ะ
จะปรึกษาใครก่อนเลย
น่าจะปรึกษากับ ครูค่ะ
แล้วสำหรับเป็นหนูเองเนี่ยอันนี้คือจินตนาการนะ เราจะ เรียนหนังสือหรือว่าเราจะเลิกเรียนหนังสือ
เรียนหนังสือค่ะก็คือม.6 แล้วก็ เราต้องยอมรับตัวเองอะ
ความรู้สึกแรก น่าจะเป็นยังไง
ตกใจค่ะ
ตกใจนะ
ความพร้อมก็ยังไม่พร้อมอะค่ะแต่ถ้ามันมีก็ต้องเลี้ยงได้
วัยไหนที่หนูคิดว่าหนูพร้อมเต็มที่แล้ว
ก็บรรลุนิติภาวะทำงานได้แล้ว
ทำงานมีงานที่มั่นคงมีรายได้มีอะไรอย่างเงี้ย
หารายได้ได้อย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าอยู่ๆกลายเป็นพ่อแม่วัยใสวัยรุ่นจะมีวิธีจัดการอย่างไร ไปค้นไอเดียรักกันที่ตลาดนัดอาร์ตบ็อกไทยแลนด์กันเลยครับ
ไปปรึกษาพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายครับถ้ายิ่งปรึกษาเร็วน่าจะมีทางออกที่เร็วขึ้นกว่านี้ควรป้องกันไว้ดีกว่าครับเพื่ออนาคต
ปรึกษาก็อาจจะเป็นเพื่อนก่อนครับแล้วก็อาจจะบอกแม่ครับบอกตรงๆดีกว่าครับจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาคุมกำเนิดครับกินยาครับผม
ปรึกษาพ่อแม่ก่อนครับเรายังเด็กอยู่ครับประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยมีครับควรจะมีสติอยู่ตลอดเวลาครับคอยห้ามจิตใจตัวเอง
ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่น่าจะดีกว่าก็ส่งผลครับเพราะว่าเราก็ยังเรียนไม่จบแล้วก็ส่งผลต่อภาระทางการเงินของพ่อแม่ด้วยรักนวลสงวนตัวหน่อย
ปรึกษาพ่อแม่ก่อนค่ะเสียการเรียนอาจจะเสียเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเพื่อนอาจจะรับไม่ได้ก็รู้จักป้องกันค่ะแล้วก็รู้จักปฏิเสธ
มันก็ต้องปรึกษาพ่อแม่อยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้อะครับเราอยากมีเราก็ต้องรู้จักป้องกันครับ
ปรึกษาพ่อแม่เพราะว่าเรายังตัดสินใจเองคนเดียวยังไม่ได้แน่นอนเลยก็ต้องเป็นเรื่องของการเรียน
ตั้งสติก่อนปรึกษาพ่อแม่หรือไม่ก็ปรึกษาแฟนเราก่อนเราอยู่ในวัยเรียนเราไม่สามารถที่จะพร้อมที่จะดูแลเขาได้อย่างดีอะค่ะ
อันนี้ก็
เดี๋ยวมาฟังคำชี้แนะจากคุณหมอพันศักดิ์
ถ้าตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกลายเป็นพ่อแม่วัยใส จะมีวิธีจัดการอย่างไร เราสรุปไอเดียรักของน้องๆได้ดังนี้ครับ
น้องๆครับ ที่จริงคำถามเนี่ยนะครับ ถ้าถามแพทย์ ซึ่งดูแลวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆมาเนี่ย เราจะบอกน้องก่อนว่าอย่าท้องเลย ฟังอีกครั้งนะครับว่าอย่าท้องเลยในระหว่างที่เรียนเนี่ยเพราะเรื่องที่ตามมามันเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งท้องขึ้นมาแล้ว สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องตั้งสติ แต่ถ้าเกิดเราตั้งสติเองผมการันตีได้เลยไม่ว่าตอนนั้นเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายซึ่งรับโทรศัพท์จาก แฟนหรือว่าตอนนั้นนอนอยู่ด้วยกันและแฟนบอกเนี่ยนะผมว่าตอนนั้นเนี่ยไอ้พวกเราอยู่ตรงเนี้ยเรามโนเอา ในสถานการณ์จริงสติแตกกันทุกคน
ค่ะ
แต่เวลาสติแตกแล้วมันจะออกฤทธิ์ออกเดชยังไงนี่มันอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนั้นน่ะไร้สติ แล้วเมื่อสติไม่มาปัญญาก็ไม่เกิดจริงไหม ถูกไหมครับและน้องลองนึกต่อครับอีตอนนั้นตัวเองก็ไร้สติอยู่ถ้าวิ่งไปหาคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่มีสติไหมลูก
ก็ตกใจมากเหมือนกัน
พ่อแม่ก็ไม่มีสติเหมือนกันครับ
ค่ะ
และเมื่อไม่มีสติทั้งพ่อแม่กับลูกที่ไม่มีสติอะไรจะเกิดขึ้นก็ลองคิดดูที่เราเกิดขึ้นในสังคมนี้ก็เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ แต่จะมีส่วนน้อยซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักพวกเรา สามารถตั้งสติได้หรือท่านอ่านข่าวสารมาเยอะแล้วท่านเตรียมทำใจไว้แล้วว่าวันหนึ่งอาจจะมีเรื่องพวกนี้มาอันนั้นก็ถือว่าน้องทำบุญกุศลมาดี แต่ในฐานะที่เป็นหมอจะต้องบอกทางออกน้องไว้ว่า ถ้าตั้งท้องขึ้นมาตอนนั้นแล้วคุยกันสองคนไม่ต้องโทษกันไปโทษกันมาเพราะเสียเวลา สิ่งที่จะมองก็ต้องมองอนาคต ใครจะเป็นที่ปรึกษาเราได้ คนที่จะเป็นที่ปรึกษาเราได้ก็ต้องเป็นคนซึ่งไม่มีอคติถูกต้องไหมต้องเป็นมืออาชีพถูกต้องไหมครับ ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ อาจจะเป็นคุณครูแนะแนวคุณครูผู้ปกครองซึ่งน่ารักน่ารักก็รู้จักกับเราก็ไปปรึกษาคุณครูว่าเป็นแบบนี้แล้วมันมีทางออกอะไรบ้างจะเก็บลูกเอาไว้ลาเรียนไปก่อนหรือจะไปแต่งงานกันหรือจะอะไรต่างๆก็ว่าเข้าไปแล้วคุณครูก็ต้องหาทางบอกเราว่าจะคุยคุณพ่อคุณแม่อย่างไรแล้วคุณครูอาจจะขอคุณพ่อคุณแม่มาแล้วช่วยคุยด้วยแบบนี้เราจะมีทางออกที่ใช้ปัญญาแต่ถ้าน้องยังกลัวคุณครู นะครับประเทศไทยนี่น่ารักมาก มันจะมีสายด่วนนะครับ น้องปรึกษาไปที่สายด่วนของกรมสุขภาพจิตนะครับ24 ชั่วโมงมีคนซึ่งรอรับคำปรึกษาเราไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกเรื่องทะเลาะกับแฟนเรื่องอกหักรักคุดอะไรทั้งหลายเนี่ยมีคนซึ่งจิตใจดีๆและเสียสละมาตอบเราครับถ้าสองอันนี้ยังไม่พอใจไปโรงพยาบาลเลยนะครับคลินิกสูตินรีเวชเกือบจะทุกโรงพยาบาลมีหน่วยงานดูแลวัยรุ่นอยู่แล้วครับ
ในเด็กชายเนี่ยพออายุสัก10 ขวบขึ้นไปนะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มมีลูกอัณฑะที่โตขึ้นคราวนี้ถ้าเด็กเนี่ย ลูกอัณฑะผิดปกติเนี่ย ก็สามารถวินิจฉัยได้แล้วแต่พ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าแค่นี้คือ1 cc แค่นี้คือ5 cc
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ลุยกันดีกว่านะครับติวรักเต็มร้อยของเราวันนี้อยู่กับคุณหมอยูโรคนเก่งนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลายประเด็นนะครับที่ต้องมาเคลียร์กันประเด็นแรกของเราส่งมาทาง Facebook ผมป่วยเป็นภาวะฮอร์โมนเพศต่ำครับจมูกไม่ได้กลิ่นและอวัยวะเพศชายเล็กผิดปกติครับและไม่สามารถที่จะมีลูกได้ อยากถามว่าโรคนี้สามารถรักษาให้หายได้หรือเปล่าแล้วเราจะรู้ ระดับฮอร์โมนเพศของตัวเองได้อย่างไร
ครับ
ว่าสมบูรณ์หรือไม่ และหมอบอกว่าถ้าได้รับการรักษาเร็วตั้งแต่ 13 ปีสามารถรักษาให้หายอันนี้จริงหรือเปล่าครับ
ในเด็กชายเนี่ยพออายุสัก10 ขวบขึ้นไปนะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มมีลูกอัณฑะที่โตขึ้น
ครับ
10 ขวบลูกคือเกิดใหม่เนี่ยลูกอัณฑะประมาณ1 ซีซี
ครับ
พอสัก10 ขวบลูกอัณฑะจะตกประมาณ8 ซีซี
อืม
นะฮะ โตเต็มที่อย่างคุณภูมินี่ก็ตกประมาณ 14-15 ซีซีคราวนี้ถ้าเด็กเนี่ย ลูกอัณฑะผิดปกติเนี่ย ก็สามารถวินิจฉัยได้แล้วแต่พ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าแค่นี้คือ1 ซีซีแค่นี้คือ5 ซีซี
มันต้อง 1 ซี
อืม
นะฮะ
ซีเท่ากับขนาด ไหนครับไข่ของนกกระทาหรือว่าประมาณสักขนาดไหน
ครับ
ลูก
ไข่นกกระทานี่ก็ยังประมาณสัก10 ซีซีได้
10 ซีซี
อ๋อ
คราวนี้ถ้ายังดูไม่เป็นเนื่องจากพ่อแม่คงดูลูกอัณฑะยากแล้วก็ไม่ค่อยไป ขอจับลูกอัณฑะ
ครับ
ดูนะไม่มีพ่อแม่ที่ไหน
ครับ
ทำอย่างนั้นนะฮะ
ดีครับ
ก็จะเริ่มเห็นหลัง13เนี่ยมักจะเป็นจุดที่
หลัง puberty
ปกติแล้ว ใช่เพราะว่าหลัง13ปั๊บเนี่ย เด็กผู้ชายจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ช่วงนั้นช่วง12 13จะเป็นช่วงที่ขนาดองคชาตจะเพิ่มเร็วมากเลย
ครับ
อืม
ก็เห็นลูกตัวเององคชาตขนาดไม่เพิ่มยังเหมือนเด็กเล็กๆอย่างนี้อยู่ดี
อืม
นะฮะลูกอัณฑะก็ยัง 1-2 ซีซีเหมือนเด็กเล็กๆเกิดมาอยู่ดีพอ13กว่าๆ14เริ่มจะมีขนหัวเหน่าแล้ว
ค่ะ
บางคนก็จะเริ่มเสียงแตกพานแล้วเป็นหนุ่มแตกพานนะฮะ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีเต้านมแตกพาน
อืม
ก็จะเริ่มเจ็บหัวนม
ค่ะ
นะฮะหัวนมขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
อืม
อันนี้เป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงของลักษณะที่กำลังจะเข้าสู่ puberty คือเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่ม
ครับ
ค่ะ
นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญถ้าเกิดคุณเห็นลูกคุณเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงเป็นหนุ่มสักทีเพื่อนๆเสียงแตกกันหมดนะลูกเรายังเสียงเหมือนเด็กเล็ก
อืม
อืม
ผิวยังใส
อืม
นะสิวเสวไม่มีสักที
ค่ะ
นะฮะ ลูกอาบน้ำไม่มีขนหัวเหน่าขึ้นสักที
อ้อ
ต้องพามาแล้ว
อันนั้นลักษณะวัยนี้ได้ถือว่าช้าไปไหมหรือว่ายังได้อยู่ครับ
วัยนี้เป็นวัยที่ไล่ทั
โอเค
อืม
นเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะรายนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ทางการแพทย์เรียกว่า Kallmann Syndrome เนื่องจากว่าตำแหน่งต่อมใต้สมองเนี่ยมันจะอยู่ชิดกับตำแหน่งที่เราเรียกว่า olfactory เป็นเส้นประสาทสำหรับรับกลิ่น
อืม
มันจะอยู่ชิดกันเพราะนั้นเวลามันฝ่อไปมันจะฝ่อไปทั้งคู่พร้อมๆกัน
อืม
นะฮะ
ก็จะไม่ได้กลิ่น
ก็จะไม่ได้กลิ่นด้วย
อย่างที่เขาบอก
อืม
ก็คือเอาง่ายๆอาการที่เราเล่าว่าลักษณะเด็กชายไม่เปลี่ยนแปลงเป็นเข้าสู่วัยรุ่นสักทีหนึ่งเนี่ย
เป็นหนุ่ม
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เกิดจากการขาดฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือเราเรียกว่า delay puberty คือช้ากว่าคนอื่นแต่ไม่มีอะไรจริงๆเดี๋ยวอีก
อืม
2-3 ปีก็ตามทัน
ครับ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเราตรวจแล้วเป็นลักษณะชัดเจนว่าอันนี้เนี่ย
ฮอร์โมนต่ำ
นะฮะฮอร์โมนเพศชายต่ำก็จะมีอยู่2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือลูกอัณฑะซึ่งเป็นตัวสร้างฮอร์โมนสร้างไม่ได้
อืม
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็ตรวจแล้วลูกอัณฑะฝ่อ อีกกลุ่มหนึ่ง ลูกอัณฑะไม่ได้เป็นโรคอะไร แต่ว่าต่อมใต้สมองไม่มีฮอร์โมนมากระตุ้นลูกอัณฑะ
ครับ
ค่ะแล้ววิธีการแก้ไขดูแลทำได้ยังไงคะ
ในกลุ่มนี้เนี่ย เนื่องจากว่าถ้าเขาสร้างไม่ได้เราก็ใช้ฉีดเอา
ค่ะ
กินไม่มีต้องใช้ฉีดเอาอาจจะฉีดอาทิตย์ละ2
อืม
ครั้ง 3 ครั้ง นะฮะฉีดจนเขาไล่ทันเพื่อนแล้วเราก็เลิกฉีดไป
เหมือนกับเพื่อนสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับมันจะมาใหญ่เท่าเดิมหรือ
อ๋อถ้ามาช่วง13นี่เหมือนกัน 100% ไล่ทันเลย
ไล่ได้เลย
อืมค่ะ
ทุกอย่าง
แล้วมีลูกได้ด้วย
ค่ะ
แล้วสำหรับหนุ่มคนเนี้ย
อืม
ที่น่าจะอายุเยอะแล้ว นะครับมันมีวิธีทางการแบบช่วยเยียวยาหรือว่าทำให้มันดีขึ้นไหมครับคุณหมอ
ถ้าอายุมากแล้วทำให้ลักษณะแตกเนื้อหนุ่มทำได้
ครับ
หนวดเคราขึ้น
ค่ะ
เสียงแตกทำได้
อืม
แต่ว่าถ้าองคชาตแล้วเกิน18ขึ้นไปผมว่า receptor มันจะปิดแล้วไปกระตุ้นมันจะไม่เพิ่มขนาดแล้ว
มันไม่ใหญ่ขึ้นไม่ได้
โอ้
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็การมีลูกก็ยังไม่ได้
มีลูกคงจะไม่ได้ลูกอัณฑะฝ่อไปแล้ว
ลองตรวจเช็คดูเพราะว่าไม่ได้ระบุมาว่าอายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ายังวัยรุ่นอยู่ก็รีบไปหาผู้
ครับ
เป็นช่วงทองของการดูแลรักษาเรื่องนี้
เชี่ยวชาญ ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เลยนะคะ มาถึงคำถามที่2นะคะเป็นคำถามที่ส่งตรงมาจากแฟนสาวค่ะดิฉันอยู่กับแฟนมา2ปีแล้วค่ะแฟนดิฉันไม่ค่อยอยากมีเพศสัมพันธ์กันเพราะว่าเขาบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กันทีไรเขามักจะเจ็บที่อวัยวะเพศของเขานะคะแล้วก็มีค่ะแล้วก็มีอาการบวมเป่งที่อวัยวะเพศด้วยค่ะช่วงแรกๆที่อยู่ด้วยกันมีความถี่ในการมีเซ็กแบบปกติสักพักก็เริ่มห่างออกจาก3วันเป็นสัปดาห์นะคะเดี๋ยวนี้หลายเดือนเลยค่ะที่ไม่ได้มีอะไรกันแต่เรายังรักกันเหมือนเดิมค่ะพอถามถึงเรื่องมีเพศสัมพันธ์ทีไรเขาจะไม่ชอบค่ะแล้วก็
ครับ ครับ อ๋อเจ็บที่อวัยวะเพศครับ ครับ
เลยอยากจะทราบนะคะว่าแฟนของดิฉันเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะ
เท่าที่ผมฟังคำถามประเด็นหลักน่าจะเป็นอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์อันที่พบบ่อยที่สุดที่คนไข้มาด้วยเจ็บปวดขณะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือ องคชาตเนี่ยมันจะมีปอกนะ อยู่2อันพอมีความต้องการทางเพศก็จะพองตัวขึ้น
ครับ
ค่ะ
มันจะหุ้มโดยปอกเหนียวๆสีขาวๆเราเรียกว่าตูนิก้าอัลบูจิเนียไอ้ปอกตัวนี้เนี่ยบางคนเป็นแผลเป็นแข็งๆนะฮะเป็นแผลเป็นเกิดขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุมักจะพบหลัง40ปี
อืม ครับ
พบบ่อยนะในคนผิวขาวพบประมาณ 3-5% เลย
อืม
นะแล้วไอ้ปอกแข็งๆหนาๆที่มันกลายเป็นแผลเป็นเนี่ย มันก็จะก่อเรื่องขึ้นมาเวลาอ่อนตัวดูไม่ออก
อืม ค่ะ
ครับ
คำได้แค่ก้อนๆแข็งๆแต่เวลาแข็งตัวจะคำได้ชัดเลย
อืม
อืม
แล้วเวลาแข็งตัวจะปวดนอกจากปวดเนี่ยถ้าสมมติแผลเป็นอยู่ด้านนี้ ด้านนี้จะยืดได้ด้านนี้ยืดไม่ได้พอแข็งก็จะโค้งง
อืม งอ
อืม
อ
ค่ะ
ถึงไม่มีเซ็กแข็งตัวเฉยๆก็ปวดได้
ครับ
แล้วมีเซ็กก็ยิ่งปวดใหญ่
ค่ะ
วิธีการแก้ก็คือต้องผ่าตัดแหละ
ถ้าโค้งงอไม่มาก นะมีเซ็กไม่ยุ่งยากมาก
ไม่เป็นไร ไม่เจ็บ
คือไม่ถึงกับหักงออย่างเงี้ยมีเซ็กมันสอดเข้าไม่ได้อันนี้ต้องผ่าตัดแก้
อืม
อืม
แต่ถ้าโค้งงอไม่มากคุณมีเซ็กได้แค่ให้ ยาที่ชะลอแผลเป็นแล้วเรารู้ว่าอาการปวดพวกนี้ประมาณ
no problem
12-18 เดือนจะหายไปเอง
ก็คือแผลมันสมานตัวมันเอง
คือแผลมันจะแข็งตัวเต็มที่แล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง
อื
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หายปวด
ม
ค่ะ
และโค้งงอก็จะหยุดเต็มที่
อืม
ค่ะ
เราก็จะเริ่มตัดสินใจว่าคนนี้ต้องผ่าหรือไม่ต้องผ่า
อืม
ก็ขึ้นกับคนไข้เองว่าโค้งงอจนมีเซ็กยากไหมแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับภรรยาติติงมาว่า
ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์ห่างขึ้นห่างขึ้นจนไม่
อืม
ค่ะ
ค่อยอยากจะมีเพศสัมพันธ์ก็ต้องดูว่าคุณสามีมีคำแล้วมีก้อนแข็งๆอย่างนี้ไหมนะ
ครับ
แล้วเวลาปวดปวดอยู่ตรงที่ก้อนแข็งๆนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าใช่อันนี้คือโรคเพโรนี่แหละ
ครับ
นะซึ่งไม่ต้องห่วงเพราะว่าระยะยาว
ค่ะ
หายปวดไปเอง
อืม
ค่ะ
หรือจะใช้ยาช่วยตั้งแต่แรกก็ได้ครับ
มาถึงคำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะเป็นคำถามจากสาวประเภท2ค่ะตอนนี้ดิฉันอายุ39ปีค่ะ
ครับ
ผ่าตัดแปลงเพศตั้งแต่อายุ23ปี
อืม
อยากจะสอบถามหาความรู้เพิ่มเติมนะคะว่าสาวประเภท2ที่แปลงเพศแล้ว จำเป็นจะต้องไปตรวจต่อมลูกหมากไหมคะ
ครับ
อืมน่าสนใจนะ
จำเป็นไหมคะ
น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
บางคนยังนึกไม่ออกเลยต่อมลูกหมากอยู่ตรงไหนนะฮะ
อืม
อยู่ตรงไหนยังไงของคุณผู้ชายคะ
อันนี้เป็นกระเพาะปัสสาวะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีท่อปัสสาวะลงมา
ค่ะ
ต่อมลูกหมากก็จะหุ้มอยู่ตรงคอกระเพาะปัสสาวะกับท่อปัสสาวะส่วนต้นๆนะอันนี้คือต่อมลูกหมากนะฮะรายนี้อายุ39ยังไม่ต้องเช็คเพราะว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยในคนผิวขาวแนะนำให้เริ่มเช็คที่45ปี
อืม ครับ
ค่ะ
ในคนเอเชียพบน้อยกว่าให้เริ่มเช็คหลัง50ปี
อืม
แต่ถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากให้เช็ค5ปีก่อนหน้านั้น
อืม
เช่นในคนผิวขาวก็คือ40คนไทยก็คือ45ปี
ครับ
เพราะนั้นยังไม่ต้องเช็คครับ
อืม
นะฮะ
แต่ว่าแปลงเพศแล้วก็ยังต้องกลับมาเช็คอยู่ดี
ต
เพราะว่ายังอยู่
้องเช็คต่อมลูกหมาก
ครับ
การที่เขากิน คนกลุ่มนี้เนี่ยพอตัดฮอร์โมนเพศชายไปปั๊บเขาจะกินเอสโตรเจนเสริมด้วย
ฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่ม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เอสโตรเจนเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้ในการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากด้วยซ้ำไป
อ้าว
อืม
เพราะเอสโตรเจนเนี่ยมันจะไปบล็อก พอเราได้เอสโตรเจนปั๊บสมองมันจะรู้สึกว่าเรามีฮอร์โมนเยอะแล้วมันจะหยุดสร้างเทสโทสเตอโรน
ครับ
หยุดสร้างฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะ
เพราะนั้นก็บล็อกฮอร์โมนเพศชายได้
อืม
แต่ในรายนี้ตัดลูกอัณฑะไปแล้วเพราะนั้นต่อมลูกหมากพอขาดฮอร์โมนเพศชายไปเลี้ยงมันก็จะฝ่อลงฝ่อลง คนกลุ่มนี้ต่อมลูกหมากก็จะไม่โต
ครับ
ยิ่งกินเอสโตรเจนอยู่ก็จะบล็อกการโตของต่อมลูกหมาก
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ตลอดไปพอตรวจทางทวารหนักต่อมลูกหมากก็จะลูกเล็กนิดเดียว
เล็ก
ครับ
แต่ถามว่าป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากไหม
ค่ะ ป้องกันไหมคะ
ป้องกันไหมครับ
ป้องกันไม่ได้ก็คือพบมะเร็งน้อยมาก
ค่ะแต่ถ้าพบ
เพราะว่ามันโดนกดฮอร์โมนอยู่แต่
อืม
ค่ะ
ถ้าพบก็คือจะพบเป็นแบบ
พันดุ
รุนแรงไปเลยนะ
ที่ พันดุแล้ว ไม่จำเป็นต้อง
อ๋อ
คือไม่จำเป็นต้องมีฮอร์โมนก็อยู่ได้เซลล์มะเร็งพวกนี้
โอ้โห
ค่ะ
ครับแต่พบน้อยกว่าเยอะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับกูรูรักคนเก่งของเราครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจคุณหมอขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
คุณผู้ชมครับก่อนจากลาในค่ำคืนนี้ขอคมๆสักหนึ่งเม็ดก็แล้วกันนะครับ ยิงปืนต้องถูกเป้า แต่ถ้าจูกำลังกระเฉาต้องปรึกษาทีมงานของเราเข้ามาครับ
คืนนี้ขอบคุณค่ะเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจาก Indeed Bangkok นะคะเครื่องประดับ Tom Dick and Harry รองเท้าจากมาดามฟลามิโก้ด้วยค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
คู่รักเนี่ยยังไงก็ต้องมีทั้งแบบสนุกสนานเศร้า หัวเราะเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนเหมือนอะไรกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะผสมผสานให้ไปด้วยกันได้ก็คือความเข้าใจ ความเข้าใจนั้นก็เหมือนชูรสสำหรับเมทัลนะ มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยผสมผสานกันลงตัว แล้วก็ทำให้คู่รักของเราเนี่ยแบบเหมือนว่าจูงมือกันไปได้จนตลอดรอดฝั่งค่ะ
คืออะไร